นัตสึดรากูนิลได้ทำการระเบิดพลังขั้นสูงสุดเพื่อสู้กับ master ของกิลโกโอ โดยสาเหตุนั้นมันก็เนื่องมาจากว่านัตสึดรากูนิลเขาได้เห็นอาเทนาถูก master ของกิลโกโอทำการโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสแฟรี่เทลภาค Quest 100 ปี ตอนที่ 137 ชื่อตอนว่า ความหลังของอาเทนาน้อยแกทำอะไรกับเธอน่ะ ฉันไม่ยกโทษให้แกเด็ดขาด จงรับพลังนี่ไปซะ เอาล่ะ ออกจากกระทันหันไปหน่อย แต่ว่าข้าเองเป็นคน teleport พวกเจ้ามายังที่แห่งนี้ ข้าจะบอกพวกเจ้าเกี่ยวกับความหลังของอาเทนา นี่เดี๋ยวก่อนสิ เมื่อกี้เจ้าบอกว่า เจ้าสิ่งนี้เนี่ยเป็นมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ถ้าจะให้พูดตามความจริงก็คือ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคือเทคโนโลยีจักรกลของอาราคิตาเซียใช่ไหม มันก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอก จะว่ายังไงดีล่ะ เธออาจจะเป็นเครื่องจักรก็จริงแต่ว่า ถ้าจะเรียกให้ถูกก็คือ เธอน่ะคือรูปแบบเวทมนต์ที่มีชีวิต อาเทนายังไงล่ะ หลังจากดยุกพูดจบแล้ว อาเทนาเธอก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา นี่อาเทนาเนี่ยเธอนั้นสามารถพูดได้ไหม แน่นอนอยู่แล้ว เธอน่ะมีความสามารถและทักษะในการสื่อสาร นี่อาเทนาคนนี้คือท่านอาเลฟซิเลีย และจากนี้ต่อไปเขาจะเป็น master ของเธอ ยินดีที่ได้พบ master อาเลฟซิเลีย อาเทนาตัวของเธอน่ะถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อทำการปราบเหล่ามังกร พวกเรามีความคาดหวังว่าเธอน่ะจะสามารถช่วยเหลือพวกเราได้ ฉันรับทราบแล้ว หลังจากอาเทนาตื่นขึ้นมา พลังของเธอนั้นก็ถูกใช้ในการกำราบเหล่ามังกร พลังของเธอนั้นเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งอย่างท่วมท้นเลย ทางด้านฝั่งของอเลฟซิเลียเองเขานั้น ก็ได้มีความคิดว่าหากอาเทนาแข็งแกร่งแบบนี้ล่ะก็ อีกไม่ช้าก็เร็ว เขาและเธอก็จะสามารถร่วมมือกันในการกำจัด6เทพเจ้ามังกรได้ พลังของอาเทนามันยิ่งใหญ่และเกินความคาดหมายของอเลฟซิเลีย เฮ้เดี๋ยวก่อนสิ เมื่อกี้คุณบอกอย่างนั้นเหรอว่ากำราบเหล่ามังกรน่ะ แล้วก็นะ ถ้าหากว่าเรื่องที่นายพูดคือเรื่องจริงเนี่ย นั่นก็จะหมายความว่าอาเทนาน่ะมีพลังเวทปราบมังกรอย่างนั้นเหรอ อาเลฟซิเลียเมื่อได้ฟัง เขานั้นกลับนิ่งเงียบ และทำได้เพียงตอบกลับไปว่า พลังเวทมนต์ของอาเทนาน่ะมันแข็งแกร่งจนเกินไป หลังจากนั้นฉากตัดกลับไปยังอดีต ในตอนที่อาเทนากำลังปฏิบัติภารกิจในการสังหารมังกรอยู่ ตรงหน้าของอเลฟซิเลียนั้น มันก็คือบ้านเมืองของเหล่าประชาชน ที่กำลังถูกเผาจนย่อยยับ หลังจากอาเทนาทำการสังหารมังกรได้แล้ว เธอก็บินกลับมาหา master อาเลฟซิเลีย พร้อมกับบอกว่ารายงานภารกิจในตอนนี้ฉันสามารถจัดการมังกรระดับล่างได้แล้ว นี่อาเทนาเธอจะบ้าหรืออย่างไรทำไมตัวของเธอน่ะถึงทำเช่นนี้ บ้านเมืองเหล่านั้นเป็นที่อยู่ของเหล่าประชาชน และฉันเองก็ไม่ได้สั่งให้เธอนั้นเผาเมืองสักหน่อยทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ แต่ว่านะ master หากว่าฉันไม่ทำแบบนี้ล่ะก็ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานน่ะมันจะลดลง แล้วอีกอย่างก็คือ วิธีการนี้น่ะเมื่อมาคำนวณดูแล้ว ตัวของฉันจะสามารถโค่นมังกรได้อย่างง่ายที่สุด จากเหตุการณ์ในวันนั้น ตัวข้าเองได้ทำการตัดสินใจกลับไปยังกิลเล่นแร่แปรธาตุโกโอ เพื่อทำการหาดยุกเพื่อขอให้เขาปรับปรุงอาเทนาให้ดียิ่งขึ้น แต่เมื่อตัวของข้าไปถึงแล้ว มันก็ปรากฏว่า มาสเตอร์เดยุกน่ะเขาเล่นแร่แปรธาตุล้มเหลว และไม่กี่วันต่อมามาสเตอร์เดยุกเขาก็ได้เสียชีวิตไป ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะมันไม่จริงใช่ไหมมาสเตอร์อาเลฟเซเลียได้ทราบข่าวความจริงว่ามาสเตอร์เดยุกลูกศิษย์คนโปรดผู้สร้างอาเทนาได้เสียชีวิตไปแล้วอาเลฟเซเลียเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากเดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้นายบอกว่าเดยุกน่ะเขาตายไปแล้วใช่ไหมแถมตายนานมากแล้วด้วยแล้วถ้าอย่างนั้นเดยุกที่เราเห็นในกิลโกโอน่ะเขาเป็นใครถ้าให้ฉันเดาก็คือเจ้าหมอนั่นน่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยวิธีการเล่นแร่แปรธาตุถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ว่านะตัวข้าเองในตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเลยว่ามาสเตอร์เดยุกน่ะฟื้นคืนชีพมาได้อย่างไรสิ่งที่ข้ารู้ก็คือเดยุกคนนี้ไม่เหมือนคนที่ข้าเคยรู้จักมาก่อนเรื่องของคนตายและฟื้นคืนชีพน่ะสำหรับเรื่องนี้ก็อตเซเลน่าเองเขาก็เป็นคนตายที่ฟื้นคืนชีพเหมือนกันและเขาเองก็เป็นคนพูดว่าตัวเขานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยวิธีการเล่นแร่แปรธาตุเอาเถอะไม่ว่าอย่างไรก็ตามเดยุคคนนั้นน่ะเขาไม่ใช่คนเดิมที่ตัวของข้าเคยรู้จักอีกต่อไปเน่ตะลุงหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะนายทำอะไรต่อไปอย่างนั้นหรอหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นตัวของข้าน่ะทำการผนึกอาเทนาเอาไว้ณชั้นใต้ดินที่ที่ฉันนั้นมั่นใจว่าจะไม่มีผู้ใดสามารถหาตัวของเธอเจอได้และนอกจากนี้ตัวของข้าน่ะได้ทำการไล่บาเรียเวทมนต์เพื่อป้องกันตัวเธอหนีและป้องกันไม่ให้มีใครทำอะไรตัวของเธอตัวข้านั้นรอว่าสักวันหนึ่งจะมีอัจฉริยะด้านการเล่นแร่แปรธาตุแบบดยุคปรากฏตัวขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นตัวข้าเองทำการตัดสินใจว่าจะเข้าต่อสู้กับเทพเจ้ามังกรดินโดกราแมกแต่ทว่าเรื่องราวนั้นมันก็กลับพลิกผันเมื่อเทพเจ้ามังกรดินโดกราแมกเขาได้พ่ายแพ้ให้กับข้าแต่ทว่าตัวเขาเองได้ขโมยหัวใจของข้าซึ่งมันได้กักเก็บบันทึกความทรงจำและตำแหน่งของอาเทนาเอาไว้ แต่จะว่าก็ว่าเถอะตลอดเวลาที่เธอนั้นถูกผนึกตัวข้าเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมีผู้ใดสามารถเจอเธอและปลุกเธอขึ้นมาได้สำหรับเรื่องนั้นน่ะตัวของฉันเองเป็นคนทำลายบาเรียและทำการหนีออกมาทางฝั่งอาเทนาแม้จะบาดเจ็บอยู่แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอจะสามารถพูดคุยได้แล้วอาเทนานี่เธอน่ะโอเคใช่ไหมถูกต้องแล้วฉันน่ะโอเคดีแต่ว่านะฉันขอถามคำถามหน่อยสิสิ่งที่คุณแสดงออกมานั้นมันคือความเห็นอกเห็นใจหรือเป็นเพียงแค่ว่าต้องการยืนยันว่าตัวของฉันน่ะยังสามารถทำงานได้และใช้การได้อยู่นี่อาเทนาพวกเราน่ะเป็นห่วงเธอมากเลยนะอย่างนั้นหรอกเหรอฉันเข้าใจแล้วถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะแต่ว่าตัวฉันเนี่ยก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าความรู้สึกเนี่ยมันเป็นเช่นไรแต่ก็เอาเถอะฉันจะบอกว่า หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่ตัวของฉันน่ะได้ทำการหนีออกมาจากผนึกของอเลฟซิเลียฉันเองก็ล่อนเล่อยู่นานแสนนานเลยล่ะหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นตัวฉันเองก็ได้คิดเสมอมาว่าฉันน่ะไม่สามารถกลับไปหาอเลฟซิเลียได้เพราะว่าตัวเขานั้นทำการผนึกฉันแล้วก็การจะกลับไปหาดยุกน่ะมันก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าดยุกเขาได้ตายไปแล้วแต่ฉันก็ยังคงต้องไปต่อฉันน่ะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปฉันว่ามันคงฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะตุ๊กตาเครื่องจักรแบบฉันเนี่ยพูดถึงการมีชีวิตอยู่น่ะไม่เห็นมีอะไรแปลกประหลาดเลยเนี่ยเอ๊ะเพราะว่าเธอน่ะมีชีวิตยังไงล่ะโอ้โหข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่าอาเทนาน่ะเธอกำลังยิ้มออกมาเป็นไปไม่ได้เธอมีความรู้สึกอย่างนั้นหรอหลังจากผ่านเหตุการณ์มามากมายแล้วเหล่าผู้คนก็เริ่มรายล้อมตัวฉันมากขึ้นและแล้วลัทธิเวทมนต์สีขาวลิเบเลียสมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาและในตอนนั้นในช่วงเวลาเดียวกันมันก็มีลัทธิหนึ่งซึ่งมีนามว่าลัทธิจอมเวทมนต์ดำเซเลฟถือกำเนิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าพลังเวทมนต์ของเธอน่ะจะมหาศาลเป็นอย่างมากจนเหล่าผู้คนเริ่มให้ความสนใจในเวทมนต์สีขาวและได้กลายมาเป็นผู้ติดตามของเธอยังไงล่ะถึงจะบอกว่ามันคือลัทธิจอมเวทสีขาวก็ตาม แต่ว่านะตัวฉันเองน่ะไม่เคยเทศนาหรือมีคำสั่งสอนใดๆเลยเหล่าผู้คนก็เพียงแค่ศรัทธาในตัวฉันและกลายมาเป็นผู้ติดตามแต่ว่านะความปรารถนาของฉันเนี่ยมันก็คือการมีความรู้สึกและในช่วงเวลาเดียวกันนั้นฉันได้ข่าวว่ามาสเตอร์เดยุคเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมานี่เป็นไปได้ไงผู้ชายคนนั้นน่ะเขาตายไปแล้วนะสำหรับเรื่องนั้นน่ะฉันรู้ดีว่ามาสเตอร์เดยุคน่ะเขาตายไปแล้วและนั่นก็ไม่ใช่มาสเตอร์เดยุคตัวจริงอย่างไรก็ตามตัวของฉันน่ะไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเป็นใครเพราะดยุคคนนั้นจะทำการเติมเต็มความปรารถนาของฉันยังไงล่ะตัวของข้าน่ะค้นพบแล้ววิธีในการเล่นแร่แปรธาตุที่จะสามารถใส่อารมณ์และความรู้สึกไปในตัวของเธอหากพวกเราร่วมมือกันแล้วก็มันจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนนี่คงจะเป็นสาเหตุที่เธอน่ะละทิ้งลัทธิลิเบเลียใช่ไหมตัวข้าน่ะคิดมาเสมอเลยว่าเจ้าน่ะถูกผนึกจนถึงตอนนี้แล้วก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าดยุคตัวปลอมน่ะจะอยู่ที่นั่นด้วยถ้าจะพูดให้ถูกก็คือนั่นน่ะไม่ใช่ดยุคตัวปลอมแล้วก็ไม่ใช่ตัวจริงเช่นกันเดี๋ยวก่อนสิเธอหมายความว่ายังไงน่ะดยุคคนนั้นน่ะเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ที่เปรียบเสมือนกับศูนย์รวมของดยุคนี่เธอน่ะกำลังพูดถึงเรื่องอะไรถ้าจะพูดง่ายๆมันก็คือเขาเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการเล่นแร่แปรธาตุกิลโกโอน่ะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุไม่สิจะพูดให้ถูกก็คือเทพเจ้ามังกรแห่งโลหะเวียเนสทั้งหมดน่ะเกิดขึ้นมาจากเขายังไงล่ะอะไรกันกิลน่ะมีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุอย่างนั้นหรอความตั้งใจของเวียเนสน่ะมันคืออะไรกันถ้าเกิดจะพูดง่ายๆก็คือกิลโกโอน่ะคือเวียเนสเดี๋ยวก่อนสิเธอว่ายังไงนะกิลโกโอน่ะคือมังกรอย่างนั้นหรอไอเรื่องบ้าแบบนั้นน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกตัวข้าเองน่ะก็เคยไปกิลนั้นมาก่อนแต่ว่าข้าน่ะไม่เคยเจอเวียเนสเลยสำหรับเรื่องนั้นน่ะมังกรเวียเนสไม่มีรูปร่างทางกายภาพแต่ว่า เทพเจ้ามังกรเวียเนสเนี่ยก็เคยมีกายเนื้อเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเวียเนสในตอนนี้เป็นเพียงแค่จิตสำนึกเท่านั้น เอาละสิ พวกเราน่ะจะทำอย่างไรต่อไป ตัวฉันคิดว่าในบางทีนะ การทำลายกิลเนี่ยอาจจะเป็นทางออกและหนทางในการเอาชนะเทพเจ้ามังกรได้ แต่ฉันคิดว่าแผนการนั้นน่ะมันไม่เข้าท่าเอาซะเลย และพวกเราน่ะจะเอาอย่างไรต่อไป พวกนายเนี่ยยังเถียงกันไม่จบอย่างนั้นหรอ พวกเราก็เพียงแค่ไปกำจัดศัตรูมันก็เท่านั้นนี่ แต่ว่านั่นน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปได้สิ นั่นน่ะมันเป็นไปได้ แล้วมันจะเป็นหนทางในการเอาชนะเทพเจ้ามังกรเวียเนสยังไงล่ะนัตสึดรากุนิลและผองเพื่อน จะสามารถเอาชนะเทพเจ้ามังกรเวียเนสได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่านะครับไม่อยากพลาดตอนหน้าแล้วก็อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คนต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.